ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 66 ประจำปีการศึกษา 2559 นะครับ งานนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยจัดใหญ่จริงๆนะครับ อยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตวันที่ 29 ถึง 31 มกราคมนะครับ งานในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้ธีมที่มีชื่อว่าสืบสานศิลปะหัตถกรรมไทย เลิศล่า 5 แผ่นดินนะครับ เพราะว่างานศิลปะหัตถกรรมนั้น ถือว่ามีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานจริง ๆสำหรับการจัดงานครั้งนี้เนี่ยนะครับ เพราะว่าถ้าเริ่มต้นเนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช 2455 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่ 6 นะครับ ครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่มีการรวบรวมผลงานของนักเรียนในช่วงนั้นเนี่ยนะครับมาจัดแสดงกันเอาเป็นว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายจริง ๆ ในการจัดงานนะครับ เพราะว่าก็ได้รับความร่วมมือจากนักเรียนจากทั่วประเทศนะฮะที่ได้มีการคัดเลือกทั้งระดับโรงเรียนระดับเขตระดับภาคระดับจังหวัด แล้วก็เป็นตัวแทนมาแข่งขันกันในครั้งนี้นะครับเอาเป็นว่าด้านในเนี่ยกิจกรรมเยอะจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมด้านในกันครับ การจัดงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ได้ดำเนินการจัดอย่างต่อเนื่องตลอดมานะครับ เป็นการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 และเพื่อเป็นเวทีให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความรู้ความสามารถ และเผยแพร่ผลงานด้านการจัดการศึกษา สู่สายตาสาธารณชน โดยการจัดงานได้เปลี่ยนรูปแบบวิธีการจัดการแข่งขัน เพื่อให้สอดรับกับนโยบาย และบริบทการจัดการศึกษาที่เปลี่ยนไปทุกปี งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนี้ ได้สร้างเด็กนักเรียนที่มีความสามารถอย่างมากมาย ที่ไม่ใช่เพียงแค่การแข่งขันเท่านั้น แต่ยังเป็นการสืบสานตำนานความเป็นชาติไทยที่ยิ่งใหญ่ด้วยครับ ในปี 2560 นี้จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิตและโรงเรียนในสังกัดสพท.อย่างเช่น โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวง โรงเรียนธัญบุรี โรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรี โรงเรียนมัธยมสังคีตวิทยา โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี โรงเรียนปากเกร็ด โรงเรียนปทุมวิไล ศูนย์การค้าเซรังสิต โรงเรียนปัญญารังสิต และโรงแรมเอเชียแอร์พอร์ต รวมจำนวนครูและนักเรียนทั้งหมดกว่า 33,774 คนครับ โดยที่ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิตจะใช้เป็นพื้นที่แข่งขันหลัก ซึ่งเป็นการจัดงานครั้งที่ 66 ปีการศึกษา 2559 ตั้งแต่วันที่ 29 ถึง 31 มกราคม 2560 ที่ผ่านมาครับ โดยในพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการจัดขึ้นเมื่อวันที่ 29 มกราคม ภายใต้แนวคิดสืบสานศิลปะหัตถกรรมไทย เลิศล่า 5 แผ่นดิน พร้อมทั้งโชว์เปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ เริ่มด้วยการแสดงความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เปิดด้วยบทเพลงพระราชนิพนธ์ความฝันอันสูงสุด โดยอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี ต่อด้วยการขับเสภาแสดงความอาลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รวมถึงการแสดงความอาลัยประกอบบทเพลงพระราชนิพนธ์ Still on My Mind หรือบทเพลงในดวงใจนิรันดร์ จบด้วยการยืนสงบนิ่งแสดงความอาลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช 89 วินาที นอกจากนี้ยังมีการแสดงโชว์ภายใต้แนวคิด สืบสานศิลปะหัตถกรรมไทย เลิศล่า 5 แผ่นดิน
ย รอยพระราชดำริ ตรีเพื่อก่อ พันโครงการสารถักทอ ทั้งศาสตร์ศิลป์ หมื่นพระบรมราโชวาทประกาศยิน แสนพระเสโทท่วมริน แผ่นดิน ไทย เป็นแสงศูนย์ ส่องลา ประชาชื่น เป็นสายฝน ดลระรื่น ราดสดใส เป็นโพทองป้องชน พ้นทุกภัย เป็นศูนย์รวมใจ ประชา ชน เหล่าพระศก นิกรไทย น้อมใจกราบ สิระราบทั่วแหล่ง ทุกแห่งหน ล้อมรับลึก พระปรมินทระ ภูมิพล เสด็จโดนสถิตใน ใจ นิรันดร์ องค์วชิรามหาจักรีบดีศูนย์ ขึ้นทรงราชชาติร่มเย็นยิ่งเพิ่มพูน ทะเกื้อกูลแก่นวิชาศึกษาไทย ดำเนินตามเบื้องพระยุคลบาท บรมนาถบพิตรสถิตสมัย ศิลปะหัตถกรรมนำก้าวไกล พระทรงชัยทรงปฏิบัติทรงพัฒนา
วันนี้กระผมขอ แสดงความชื่นชมยินดี ต่อ กระทรวงศึกษาธิการ โดยเฉพาะทางสพฐ.ที่ได้จัดงานสำคัญในครั้งนี้ขึ้น ขอขอบพระคุณทุกภาคส่วน โดยเฉพาะลูกหลานเยาวชน ที่ได้ แสดงฝีไม้ลายมือด้วยความตั้งอกตั้งใจ อุทิศตน ทั้งกาย เวลาในการฝึกซ้อม ที่สำคัญคือหัวใจ ของความรักชาติบ้านเมืองและความกตัญญูรู้คุณ ที่เรามีต่อแผ่นดินไทย ขอขอบพระคุณนักเรียนครูบาอาจารย์ที่ได้ จัดกิจกรรมการแสดงต่างๆนี้ขึ้นจนกระทั่งสร้างความประทับอกประทับใจให้กับแขกเหรื่อทุกผู้ทุกฝ่าย ที่อยู่ณศูนย์ประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แห่งนี้ พี่น้องสื่อมวลชนก็ปรารภกับกระผมเมื่อกี้ ว่าชมการแสดงมามากแล้วในช่วงหลายปี วันนี้มีความประทับใจเป็นอย่างยิ่ง และประโยคที่จะเป็นคำคมอย่างที่สุดในยามนี้ก็คือ ความซื่อสัตย์สุจริตนั้นสร้างชาติ หากลูกหลานเยาวชนไม่ช่วยท่านครูบาอาจารย์ไม่ช่วย แล้วใครจะช่วยครับ ลูกหลานนักเรียนนิสิตนักศึกษาตลอดจนครูบาอาจารย์ต้องช่วย และน้อมนำพระราโชวาท ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ให้มาประทับสถิตเสถียร อยู่ในดวงใจของคนไทยทั้งชาติ ให้ได้โดยตลอดไป และพระองค์ท่าน ก็จะไม่มีวันเสร็จจากพวกเราไปไหน จะประทับอยู่กับปวงชนชาวไทย ตราบนิรันดร์กาล
งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนในครั้งที่ 66 ปีการศึกษา 2559 นี้ เพื่อสอดคล้องตามนโยบายสำคัญของกระทรวงศึกษาธิการ ภายในงานมีกิจกรรมมากมายที่น่าสนใจ ที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกซึ่งความสามารถทางวิชาการ ความคิดสร้างสรรค์ ผ่านกิจกรรมการแข่งขันตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอีกมากมาย ทั้งนักเรียนปกติ นักเรียนเรียนร่วม และนักเรียนเฉพาะความพิการที่ผ่านการคัดเลือกจากตัวแทนในระดับเขตพื้นที่การศึกษา 225 เขต และจากระดับภาค 4 ภูมิภาค นอกจากนี้ภายในงานที่ศูนย์ประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตยังประกอบไปด้วยการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติและการแสดงฝีมือจากนักเรียนด้านต่างๆเช่นการแกะสลักผักและผลไม้จากโรงเรียนทั่วประเทศ การประกอบอาหารทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน นอกจากนี้ยังมีร้านค้าที่จำหน่ายและโชว์ผลิตภัณฑ์จากฝีมือนักเรียนกว่า 300 ร้านค้ามาจำหน่ายภายในงานนี้ด้วยครับ สำหรับรายละเอียดการจัดงานนะครับต้องมาพูดคุยกับท่านนี้นะครับท่านการุณสกุลประดิษฐ์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับสวัสดีครับท่านเลขาครับ ครับพูดถึงวัตถุประสงค์การจัดงานที่สพฐ.จัดงานใหญ่นี้ขึ้นมาครับท่านครับ
ครับ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับนานาระดับประเทศในวันนี้นะครับก็ใช่ว่าระดับชาตินี่คือหมายความว่าอยากจะเรียนให้เราฟังรับทราบว่า มันเป็นงานที่ต่อเนื่องจากการที่เราได้จัด งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนประจำ4ภูมิภาคก่อนนะครับที่ภาคใต้ก็จังหวัดระนองภาคเหนือก็จังหวัดลำปางแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ที่หนองคายแล้วก็ที่ภาคกลางก็จันทบุรีนั่นหมายความว่า งานนี้ถูกจัดขึ้นมาใน4ภูมิภาค เพื่อที่จะให้เด็กใน4ภูมิภาคเนี่ย แข่งขันกันในเรื่องของการ ศิลปหัตถกรรมทั้งหมดประมาณ700กว่ารายการที่ทำมาแข่งขันกันมาเนี่ยก็ในส่วนภูมิภาคก็จะมีการกระเพื่อมของการแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมและงานวิชาการขึ้นมาหลังจากนั้นก็เอาที่1ถึงที่3เนี่ย มาแข่งขันกันในระดับชาติที่ศูนย์ประชุม ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตที่นี่นะครับคือสิ่งที่เราได้ดำเนินการเป็นต่อเนื่องมานะครับเพราะวันนี้ก็ วัตถุประสงค์เช่นเดียวกันก็คือว่า เราจะต้องทำให้เด็กและครูเนี่ยได้รับการพัฒนาในเรื่องของวิชาการในเรื่องของศิลปะ หัตถกรรมแล้วก็ เรื่องอาชีพต่างๆที่เด็กได้มานำเสนอแข่งขันกันนะครับโดยที่มีครูต่างๆก็มาร่วมเป็นพี่เลี้ยงดูอยู่ด้วยแล้วก็จะประโยชน์ก็จะตกอยู่กับ นักเรียนที่ได้มีประสบการณ์ในเรื่องของการ ทำเรื่องอนุแล้วก็จะส่งผลต่อเขาเนี่ยจะได้มีความรู้สึกหวงแหนในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมดีๆของไทยที่มีอยู่นะครับหลังในการที่เขาได้ปฏิบัติจริงในการที่เขาได้มาลอง ฝึกแข่งขันกันจริงก็จะเกิดความตระหนักในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของไทยได้อย่างดีตรงนี้นะครับ
ดูจากกำหนดการที่ให้น้องๆนักเรียนมาแข่งขันกันแล้วเนี่ยผมเห็นว่าสพฐเนี่ยเก็บรายละเอียดได้ละเอียดมากนะฮะเพราะว่านอกจากนักเรียนทั่วไปที่มาแข่งแล้วเนี่ยยังมีน้องๆในกลุ่มพิเศษด้วยใช่ไหมครับท่านครับ
<coughs> ในกลุ่มการศึกษาพิเศษก็ถือว่าเป็นเรื่องพิเศษที่เราให้โอกาสลดความเหลื่อมล้ำนะครับสำหรับเด็กที่ เป็นเด็กพิเศษแล้วกันนะแล้วรวมทั้งเด็กที่พิการบางส่วนที่เขาเรียกว่านี่นะได้สามารถแสดงความสามารถของเขาซึ่งเขาเก่งมากนะครับเราก็ให้ความเท่าเทียมกันที่ดูผลงานที่เขาทำในกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่น่าภาคภูมิใจมากที่เราได้สามารถพัฒนาเด็กให้มีทักษะเด็กที่กลุ่มเสี่ยงเหล่านี้ให้พัฒนาด้านทักษะฝีมือด้านหัตถกรรมไปมีฝีมือ มีความสามารถที่ยอดเยี่ยมมากแล้วเก่งไม่น่าเชื่อว่าเด็กเหล่านี้จะสามารถทำได้อย่างนั้นเพราะเราได้มีการกระบวนการฝึกสอนเขาแล้วก็เขาก็จะได้มาดูแบบอย่างที่คนปกติเขาทำกันมาเขาก็มีความสุขที่เขาได้มาร่วม ในกิจกรรม ในเรื่องของศิลปะหัตถกรรมตรงนี้ได้นะครับ
มีการแข่งขันหลายสาขามากเลยนะครับท่านครับ
ตอนนี้ถ้าผมดูอยู่ประมาณ700กว่ารายการ ที่แข่งขันกันมาเนี่ยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เราทำสืบเนื่องกันมานานใน700รายการก็มีหลายประเภทที่หลากหลายที่เห็นนะครับเป็นหัตถกรรมเป็นศิลปะเป็นวิชาชีพเป็นอาชีพต่างๆเข้ามาให้เราเห็นได้รวมทั้งว่า ในปีนี้ ก็ผมได้ย้ำเน้นว่าให้มีการ แข่งขันในเรื่องทักษะวิชาการด้วย นั่นหมายถึงว่าทั้ง8สาระและ1กิจกรรมเนี่ย ก็มีการแข่งขันกันด้วย1กิจกรรมลูกเสือก็มาแข่งขันกันด้วยว่าการเป็นลูกเสือที่ดีเป็นยังไงปฏิบัติการลูกเสือแข่งขันกันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็งานวิชาการทั้ง8สาระนี่ก็ได้มาดำเนินการแข่งขันกันที่นี่ด้วยนะครับ
ทางสพฐ.จัดงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติขึ้นมาเนี่ยคาดหวังอะไรผลตอบรับที่เราจะได้บ้างครับ
ผมแยกเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนที่1เด็กจะได้อะไร ส่วนที่2ครูจะได้อะไรส่วนที่3ประชาชนต่างๆที่มาจะได้อะไรนะครับก็เป็นจุด ประสงค์เดียวกันนะคือทั้งครูทั้งนักเรียนทั้งผู้ปกครองเนี่ยก็ จะได้รับประโยชน์ก็คือว่า ได้รับเสริมเติมเต็มความรู้ที่ได้จากการที่ได้มาดูเด็กที่ได้ทำเรื่องของศิลปะหัตถกรรมทั้งเด็กที่มาแข่งขันงานวิชาการและทั้งผู้ปกครองที่ได้มาเยี่ยมเยียนดูและจะรู้ว่าการพัฒนาการศึกษาของเราเป็นยังไงแล้วและเรื่องของครูเนี่ยก็ได้จะมาดูต้นแบบต่างๆที่สำเร็จนะครับที่แต่ละจังหวัดที่เป็นคัดเลือกมา1 2 3ทั่วประเทศเนี่ยได้ทำอะไรไปบ้างในส่วนของงานหัตถกรรมใหม่ๆยุคใหม่ๆขึ้นมาประยุกต์ขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยก็จะได้เป็นแบบอย่างให้กับครูได้ ไปสอนเด็กเพิ่มเติมขึ้นในพื้นที่ตัวเองนะครับรวมทั้งเด็กเองก็จะได้มาดูว่าเพื่อนๆที่มาแข่งขันกันนั้นน่ะอย่างแรกก็คือเขาได้รู้จักเพื่อนละ ในทั่วประเทศเด็กเก่งๆทั้งหลายก็ได้มาเจอกันแล้วก็ได้มาเรียนรู้ในเรื่องของการทำศิลปหัตถกรรมต่างๆที่ประยุกต์ใช้ไปแล้วก็ที่อนุรักษ์ไว้ที่มีอยู่หลากหลายมาไปผสมผสานกันเพราะฉะนั้นเด็กเราก็สุดท้ายตรงนี้คือเด็กก็จะได้มีความสำนึกในความเป็นภาคภูมิใจว่าเรามี ศิลปะหัตถกรรมที่มีคุณค่าต่อแผ่นดินเรามากจะต้องหวงแหนกันไว้และสืบสานกันต่อไป
ท่านมีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆนักเรียนหรือว่าผู้ปกครองที่ตอนนี้กำลังชมรายการเราอยู่ไหมครับ
ผมอยากจะฝากว่าวันนี้นะครับเป็นโอกาสดีนะครับที่เราได้มีนักเรียนของเราในของการศึกษาพื้นฐานและการศึกษาพิเศษเนี่ย ได้มานำเสนอเรื่องความสามารถในเรื่องของ ศิลปะหัตถกรรมและก็วิชาการนะครับแล้วก็รวมทั้งในเรื่องของ งานอื่นๆที่เราได้มานำเสนอตรงนี้มีหลายเรื่องที่น่าสนใจมากที่เกิดจากฝีมือของเด็กและเกิดจากการดูแลของครูที่เอาใจใส่ตรงนี้จะเห็นว่าเด็กที่นี่ทั้งเด็กการศึกษาพิเศษก็ดีเด็กปกติก็ดีได้แสดงพลังความเก่งในการที่จะรวมกันอนุรักษ์เรื่อง ศิลปะหัตถกรรมที่ต้องรักษาไว้ตั้งแต่ท่านรัชกาลที่ 6 ท่านพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ เริ่มต้นดำเนินการคิดให้เนี่ยเราได้นำมาสืบสานต่อในวันนี้แล้วนะครับ
ขอบพระคุณด้วยนะครับท่านการุณสกุลประดิษฐ์ครับขอบพระคุณครับ